ก็สวัสดีครับผมพี่น้องชาวบาร์เบอร์ทุกๆท่านนะครับ กับผู้ที่กำลังอยากเรียนรู้การตัดผมนะครับผม หรือท่านที่ตัดผมเป็นแล้วนะครับ วันนี้จะมาตัด skinhead เบอร์สี่รองทรงสูงนะครับผม ข้างบนนี้ใช้เบอร์สี่นะครับผม ตัดให้ทั่วศีรษะเลยนะครับผมให้เท่าๆกันนะครับผมเป็นลูกน้องนะครับ ที่ตัดให้ตัดให้ลูกน้องนะครับผม ก็จะมีหัวรองให้ตัดไม่กี่หัวหรอกนะครับผมที่ขอเขาตัดนะครับผม แล้วแต่เขาอยากจะได้อะไร ก็ตัดให้ทั่วทั่วศีรษะไปเลยนะครับผมสวนขึ้น สวนลง เอาให้ทั่วศีรษะเลยนะครับผมให้เท่าๆกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม เราก็จะมาใช้ฟันเปล่าเบอร์ศูนย์นะครับ ไถขึ้นไป ให้ข้างล่างเป็นขาวแต่ไม่ได้ขาวแบบกิ๊กเลยนะครับผม ขาวแบบฟันเปล่าเบอร์ศูนย์นะครับผม เราก็ไถเป็นรองทรงสูงนะครับ เราเปิดขึ้นไปนะครับ หน้าแบตเตอรี่เนี่ย เราจะเผินออกนะครับ ไม่ใช่งัดเข้าไปตรงๆนะครับ เนี่ยเรางัดออกนะครับผม ดันเข้าไปแล้วก็งัดออก แบบนี้นะครับ เนี่ยงัดออกแบบนี้ครับผม ทำไปแบบนี้ให้รอบเลยนะครับผม อันนี้เป็นฟันเปล่านะครับ หรือถ้าอยากจะใช้แบบเป็นเป็นฟันเปล่า ศูนย์จุดห้า ก็ใช้ได้นะครับผม แค่เราถอยฟันลงมานะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับผมเผินขึ้นนะครับ อย่าดันเข้านะครับผม ใช้หน้าแบตเตอรี่เผินออกนะครับผม งัดออกนะครับผม ดูให้เท่าๆกันครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับผม อันนี้ก็กำลังไล่นะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับผม หลังจากที่เราขึ้นทรงไปแล้ว เราก็มาไล่อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้มันไม่ใช่ฟันเฟดนะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่โรงงานบริษัทไม่ใช่ฟันเฟดนะครับผม อันนี้เราปรับฟันให้เป็นเบอร์ศูนย์เราเก็บข้างล่างนะครับ ตรงเป็นแบบตีนตีนผมเลยนะครับผมที่มันไม่ออกเอาเบอร์ศูนย์เก็บนะครับ ฟันเปล่าเบอร์ศูนย์ครับผม ก็ไล่ไปที่ข้างล่างที่ยังเป็นผมยังมีผมยังมี ก็ไล่ออกไปตัดออกไปให้หมดเลยนะครับผม เราจะได้แบบนี้ครับผม จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม เราก็ใช้หวีเก็บนะครับอีกทีนึงนะครับ ขอบดำๆนะครับผม ทำแบบนี้เลยครับ ไปไล่ไป ไล่ไปให้รอบศีรษะเลยนะครับผม หวีเนี่ย ที่เราจับหวีเนี่ย เราต้องอย่าให้มันไปตั้งฉากกับหน้าผมนะครับ เรางัดออกนิดนึงนะครับผม หมายถึงว่า อย่าให้มันตั้งตรงไปกับ ศีรษะครับผม ให้มันทางออกประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วแต่ผมยาวผมสั้นนะครับ อันนี้ผมสั้น เราก็จะเอาออกมาแค่นิดเดียวนะครับผม หมายถึงว่าเอา ปลายหวีซี่หวีงัดออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ไล่นะครับ ไปให้มันนวลนะครับ ให้ ใช้หวีไล่นวลให้มันมาเชื่อมต่อกับ อ่า ฟันเปล่า ศูนย์จุดห้า ที่เราขึ้นไว้นะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆครับผม ไล่ให้ทั่วไปเลยนะครับผม ตรงไหนที่ดำๆอยู่นะครับ เราก็พยายามไล่ออกนะครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับผม แล้วค่อยๆไล่เก็บไปนะครับผม หวีใหญ่เราเนี่ยจะมีฝั่งบางๆนะครับ กับฝั่งหนาๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บ ตรง ที่มันยังไม่นวลนะครับ เราใช้หวี ที่บางๆ หวีใหญ่บางๆ ฝั่งบางๆนะครับ เก็บ ส่วนถ้ามันเป็นผมที่หนาๆอยู่ เราก็ใช้ฝั่งที่มันหนานะครับผม ช่างก็ตั้งสังเกตเอานะครับผม บางทีลืมอธิบายนะครับผม ก็ไล่ไปเลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆให้ทั่วศีรษะเลยนะครับผม ตรงไหนที่ยังดำอยู่ไม่นวลนะครับ เราก็เก็บไล่ไปนะครับ จะเห็นว่าบางทีก็กลับหวีนะครับ เอาฝั่งหนามาหรือฝั่งบางมานะครับผม คือไล่ตรงที่มันดำให้ มันนวลไปนะครับผม ตรงไหนที่มันยังไม่นวลนะครับ เราก็ไล่ไล่ไล่ย้ำๆซ้ำๆอยู่ตรงนั้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมลึกนะฮะ ตรงท้ายทอยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไล่เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเนี่ยมันจะเป็นตรงขอบๆนะครับ อยู่ระหว่างเบอร์สี่ที่เราตัดไว้นะครับ เราก็พยายามใช้หวีใหญ่เนี่ยไล่เก็บให้มันแบบ นวลเนียนไปนะครับ ให้มันกลมกลืนกันไปนะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงไหนที่เราดูว่ามันยังไม่นวลนะครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เราก็ไล่ไป อันนี้นะครับต้องบอกว่าเราไม่ได้ใช้อุปกรณ์เยอะนะครับ ใช้แค่แบตเตอเลี่ยนตัวหนึ่งนะครับผม ลดฟันเพิ่มฟัน เพิ่มฟันแค่เป็น ศูนย์จุดห้า หรือไม่ก็เป็นเบอร์ศูนย์นะครับผม ข้างบนเนี่ยเราจะใช้เป็นเบอร์ศูนย์ไม่ได้นะครับ เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าจะไล่นะครับผม ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์นี่ฟันจะ ผมจะขาวจะจะเกลี้ยงเลยนะครับผม เป็นเบอร์ศูนย์ได้เฉพาะตรงตีนตีนผมเท่านั้นครับเนี่ย ตอนเนี้ย ตอนนี้ผมไล่ ไล่ให้มีความนวลเกิดขึ้นเนาะ ผมถอยฟัน ถอยฟัน ถอยฟันออกมานะครับผม ให้เป็น ศูนย์จุดห้า ฟันเปล่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ลูกน้องก็หลับ โดนแบบได้ยินเสียงแบตเตอรี่นี่ง่วงเลย นี่นะครับ มันจะเป็นดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอยฟันนะครับ ตอนนี้ถอยฟันกำลังไล่เก็บความนวลความเนียนนะครับ ตรงนี้ก็คือต้องเถิบฟันให้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ ไล่หวีนะครับ ให้มันนวลไปนะครับผม จะเห็นว่าตรงบุ๋มท้ายทอยเนี่ย มันก็จางลงไปแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะนวลแล้วตรงท้ายทอยที่เป็นหลุมงัดทีแรกนะครับผม ช่างเนี่ยก็จะถนัดสองมือนะครับผม ถ้าขึ้นทรงนี่ก็ใช้เป็นมือซ้ายนะครับผม ใช้หวีนี่เป็นมือซ้ายนะครับผม มือขวา มือขวาจับแบตเตอเลี่ยน มือซ้ายจับหวีนะครับผม ตอนนี้เรากันแล้วครับ ใช้ตัวกันมากันตรงหน้าผากนะครับผม ลูกน้องก็ง่วงนะครับผม มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับในการตัด ก็ทำภาพให้ไวขึ้นนะครับผม พักเบรกครับผม จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันสูงกว่านะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เขาหลับ เขาง่วงนอนนะครับ ผมก็เลยต้องไล่ผมฝั่งขวามือให้มันสูงขึ้นมาอีกให้มันเท่าๆกันนะครับผม ถามว่าไม่ได้นอนเหรอ ไม่ใช่เขาจะบอกได้ยินเสียงแบตเตอรี่แล้วง่วงเลย <laughs> ต้องไล่ให้เท่ากันนะครับ ตรง ตรงหน้าผากนะครับผม ต้องกันไล่กันให้เท่าๆกันนะครับผม อันนี้ช่างจะไม่ได้ใช้ มีดโกนหรืออะไรเลยนะครับผม นี่คือตัดให้แบบที่เรามีเครื่องมือที่เรามีนะครับผม แค่ฟันเปล่าศูนย์เบอร์ศูนย์นะครับ แล้วก็ถอยเกียร์เป็นฟันเปล่า ศูนย์จุดห้า นะครับผม อันนี้เราก็ใช้ตัวกันนะครับผม กัน กัน กันหน้าผากเสร็จแล้วก็มาไล่ขาวตรงตีนผมด้วยตัวกันนะครับผม ให้ผมอ่อนขนอ่อนนะครับ ที่อยู่ตีนตีนผมนี่ให้มันหายไปนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าจะสอนใช้ฟันรองนะครับผม เอาแบบฟันรองเอาแบบง่ายๆนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่ช่างเนี่ยครับ เราอยากทำเป็นเราอยากตัดเป็นนะครับผม จะสอนวิธีง่ายๆที่ไม่ต้องซับซ้อนอะไรเยอะแยะให้เป็นทรงครับ และไม่ต้องให้ช่างแก้ครับผมคือ คือตัดแล้วดูว่าโอเค อาจจะไม่ ไม่เนียนไม่สวยเท่ากับช่างที่ตัดนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็ไม่น่าเกลียด ไม่ต้องให้ช่างแก้นะครับ แต่ก็ทำไปหลายคลิปแล้วก็กลับไปดูได้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น ไล่เก็บ นะครับ ผมที่มันดำนะครับผมที่มันเป็นชั้นอยู่ เอาใช้ฟันปลานะครับ สับให้มันนวลๆขึ้นไปนะครับ ตรงขอบผมตรงนี้นะครับผม ไล่ไปนะครับ ตรงไหนที่ยังดำอยู่แล้วก็สับๆไล่ออกนะครับผม อันนี้ก็จะใช้หวีใหญ่นะครับ ปกติก็จะใช้มันมีหวีที่ใช้สำหรับซอยนะครับผม แต่ว่าช่าง จะทำให้ดูคล้ายๆว่าเออเรามีเครื่องมือแค่จำกัด เราก็ใช้แค่เท่าที่เรามีนะครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าครับผมก่อนจบคลิปก็ขอขออ่าพี่น้องฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะได้ค่อยๆทำคลิปออกมาให้ ได้เรียนรู้ ได้ศึกษาไปพร้อมๆกันกับช่างเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องชาวบาร์เบอร์ทุกๆท่านครับผมสวัสดีนะครับ